พอมองที่ตามาอนเิเฮยยังกินเนาะก๋อยไกลล่เลยพี่น้องเด้อมาหนีิก๋อยไก่นี่ไก่ขวัวแดงนะพี่น,อน,น้องเนาะเมาซอยเป็นตอมะขวัวมันยังแสบพี่น้องวขวัวใส่ปลาแดงต้องใส่เนาะพี่น้องเนาะนี่จนั้นก็ใส่ปลาแหลกับมั้งเออแพรแเด้ใส่พริกพี่น้อง,องขัวให้หนลิละใส่ร้ายพี่น้อง

ีงนุ่ยใช่น้อทุงสีดจำเนี่ยใช่ร้คนคนพี่น้องคน้องเขากันพอดีพอดีผู้ดี เสียพวกหอมมาหิเสียพวกหอมหมดนปอะกินได้เลยว้าวเบสเบสเพชรปันไดเนาะพี่นนองเนาะไ่าถ้ายังมีลดุกม่ดุโหลดกรับอยู่พี่นนอะป้าป้าบันดิ้จัจ้า ไปดี่มองชื่อตาพักกินพักแซมเนาะเหมือนกินขาก็เพียงดิปล่อยไก่แล้วพี่น้องเด้อปล่อยไก่กะสมกับพักข้าวก็มีประกาศห่อพี่น้องมะขี้น้นมะเขือพร้อมปนเวลายางเนาะมาพี่ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวกันเหนียวติดต่อแกมมือรถแกมอ่ะยิ่มหน่อยอ๋อเขากอะเนาะพี่น้องเนาะสองเพื่นสองเพื่นชืตาอ่ะกินอิ่มเลยแหละค่ะหายจาเข่าเกาะ มามามาแสบต้องกัรไม่ต้องแสบขวัญใไปทำไมน้ำไหลอ่ะไปดอกที่หมอตับหมอตอนตัอืมไปเหรออืมสองคน Ôi <laughs> ừ, khăn một ngày được không? <laughs> Toàn tập ừ <laughs> <laughs> ให้โจแล้ววะอืมมันอินอ่มนะเป็นอิ่มได้กินแต่สาวพี่นักเตินมากกินอีมแล้วพี่หนักอ่ะแน้วยายตายม,มกับพิน พี่เนาะแล้ง,งมันถือกันเย็บกอดแม่งนี่โอ้ถือกันขาเลยเนี่ตูมแขกพี่เนาะ 嗯，坐得边上来。嗯嗯嗯嗯嗯、来吧。 Yeah. Mm -hmm. เนี่ยตาอืมอฮสมนะขอบเลยขึ้นวันกวดมั้งเนอ่ 嗯，对，嗯，嗯，吃鸭片，暖呀。 Thank ไม่แดดแห้งเนาะแดดนี <convolution unlikely> <pet> ้จา่ได้ทีใสเอางหงายหมอน้นเนาะเอาเอาตักซอยใส่แล เราจะตายอีกทีไหนองปนี่รุมเลยเนาะ ยยพี่น้องถ้งฟังไทยเป็นมังค์เตอร์ประกอบกระใจนะพี่น้องว่าพ้อ,องความป่นเป็นแน่ไรพ้อ,องความปน่นคือพักหลายอย่างเนาะน้องพี่น้องเลยหลายสนิทเข้าร่วมกันนะพี่น้องกินกับกปุยข้าวแบบน,นี้เขาเกิดพ้องคมปน่น ม่มีแนไม่เอ็มจานแหนนะจานาแหน่มีอย่างกระแพ้กระแพกันเนาะแล้วก็มีผบสรผ้าน้เท่าท่อเนาะผกันไมด้ยางเหรอ บางทีนี um, ่ก็มาจื้อซื้อนี่เนยก็เออปน้าจื้อปนเลยวันนี้อตุ้มแครเป็นเจียบก้อยยังถือก็ดีดิยังเน้อก้อยกับหลาม 照片。 cứ gọi cái nó. Đi <laughs> <laughs> <Kinh mình theo. cười> cái, cái bạn này là không? Cái hơi điện đi. tăng thông hay thông ngại là ạ mặn đi ok không dạ. cái, cái từ nhai mà ừ. mặn đi tôm nó mặn xâm xâm tôm tết nó nó mặn nó là tuổi này ดู sampit ตัวหนึ่งอินเียบ่ะอิน่ะอีนอ่ะพี่น้องนะแบบไลายพี่น้องเด้อมาโคตรติดตามมูนติดตามว่ากินว่าแสียไปเด้อพี่น้องเลยก็ไดให้แน่ก็เส่ให้แน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะขอขอบใจพี่ติดตามรับชมมูนติดตามจนจบคลิปเนาะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหนาสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องสบายดี 拜。Bye.